พี่ใหม่ครับผมขอแทรกนิดนึงฮะ
จ๋า เอาฮะ
คือบรรยากาศวันนี้มันดีมากๆเลยครับ
เยอะก็ได้ อ่าฮะ
คือ
คุณไปชวนใครกลับบ้านเหรอ
ไม่ใช่อย่าเพิ่งเข้าเพลง <laughs> คือแบบเห็นคน
อะไรวะทำไมแบบ ขัดมุกกันเอง
คือตรงเนี้ยครับคือคนอาจจะไม่ได้แบบถึงกับ เยอะเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรครับแต่ว่าความรู้สึกมันเท่านั้นจริงๆนะฮะ
เยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ผมรับรู้ได้ในพลังของ ความรักของทุกคนนะครับใครที่มาเป็นคู่อะผมเห็นแบบ จับมือกันน่ะ
อยากไปแทรกเขาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีหน้าเมื่อกี้เล่นผิด มัวแต่ดูคนเขารักกัน
ขอพูดจบก่อนก็ได้
เอาให้จบอ่ะฟังพี่แน็กใหม่อ่ะ
อ่ะ ก็คือแบบ ผมเห็นคุณ หลายๆคนรักกันอยู่นะครับผมก็อยากให้จำวันนี้เอาไว้นะครับไม่ว่าวันที่คุณจะมีปัญหากันมีปากเสียงกันผมให้นึกถึงวันดีๆเหล่านี้ไว้นะครับผม ขอให้นึกถึงจริงๆแล้วมันจะมีประโยชน์มากๆครับผม
โอเคนะฮะส่วนใครที่ยังไม่มีก็แอบมองตาแล้วก็ชวนกันนะเพื่อที่จะ <laughs> กลับด้วยกันไหม นี่คือเพลงแรกของพวกเราครับผม No One Else กลับด้วยกันไหม ถ้าหากเธอไม่มีที่ไปกลับด้วยกัน ไหม ถ้าหากเธอจะพอสนใจออกจากตรงนี้ที่มันวุ่นวาย จะหลบไปพักที่มันสบาย หลบไปพักผ่อนคลายอยู่ด้วยกันไปดู Netflix แม้ในวันนี้ มีผู้คนรอบกายร้อยพันแต่เธอ คนนี้ คือคนเดียวที่ใจต้องการนั่งมองท้องฟ้าและทาแสงจันทร์ จะดูหนังฟังเพลงด้วยกัน แค่ให้ฉันมีเธออยู่ข้างกาย ก็ค่ำคืนนี้ มีเสียงเพลงจะเบาจะดังก็ยังเหงาใจ มีผู้คนมากมายยังไงก็ไม่เหมือนเธอมาอยู่ด้วยกัน อยู่กับฉันแม้ช่วงสั้นๆจะได้ไหม โอ้ หากค่ำคืนนี้ ฉันไม่มีเธอเคียงข้างกายก็ไม่เหลือใคร ชีวิตฉัน ก็คงเดียวดายและคงเช้าตายลงไปทุกที แค่คืนนี้มีเธออยู่ ก็อยากจะขอให้เธออยู่ ด้วยกัน ว่าไงจ๊ะ เราจะดาวน์โหลด JD มา สั่งซื้อ iPad มาหนึ่งเครื่อง แล้วก็ไปดู Netflix ด้วยกันที่บ้าน โอ้ กับค่ำคืนนี้ มีเสียงเพลงจะเบาจะดังก็ยังเหงา ใจ มีผู้คนมากมายยังไงก็ไม่เหมือนเธอไม่อยู่ด้วยกัน อยู่กับฉันแม้ช่วงสั้นๆจะได้ไหม โอ้ หากค่ำคืนนี้ ฉันไม่มีเธอเคียงข้างกายก็ไม่เหลือใคร ชีวิตฉันก็คงเดียวดายและคงเช้าตายลงไปทุกที แค่คืนนี้มีเธออยู่ ช่วยบอกกับฉันให้ได้รู้ กลับบ้านกันไหม อยากจะถามเบาๆใจ กลับด้วยกันไหม ถ้าเธอจะพอสนใจหากเธอเองนั้นจะพอสนใจ ช่วยจับมือฉันสบตาใกล้ๆและบอกให้รู้ว่าเธออยู่ ด้วยกัน โอ้ ช่วยบอกให้ฉันนั้นได้สู่หัวใจ โอ้ ช่วยตอบคำถามที่มีอยู่ ว่าไง บอกกับฉันว่าเธอ โอ้ กลับ ด้วย กัน ไหม